เด็จเจ้าพะโคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเราจะคุ้นกับชื่อหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดมากที่สุดณที่แห่งนี้คือตำแหน่งที่เกิดเหตุการณ์อันแสดงถึงบุญญาธิการของหลวงปู่ทวดจนเป็นที่เลื่องลือโจษจันไปทั่ว เสียงคำรนคลืนคลืนเคล้าแสงฟ้าแลบแปลบปลาบยาวนานเหนือกระท่อมน้อยกลางทุ่งบ้านสวนจันทร์เมืองจะทิงพระในคืนวันศุกร์เดือนสี่ปีมะโรงพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เป็นปรากฏการณ์อัศจรรย์ราวกับจะประกาศว่า ใต้หลังคากระท่อมน้อยนั้นชีวิตใหม่ที่มาบังเกิดคือผู้มาจากสถานที่อันประเสริฐทั้งจักนำมงคลอันสูงส่งยิ่งมาสู่ลุ่มทะเลสาบสงขลาและแผ่นดินใกล้ปลายแหลมสุวรรณภูมิแห่งนี้ในการข้างหน้าณศาลาที่พักคนงานของเศรษฐีปานแห่งตำบลดีหลวงอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลานางจันได้ให้กำเนิดเด็กชายปูชื่อที่ตั้งตามลักษณะการคลาน ส่วนรกของเด็กชายปูนั้นนายหูผู้บิดาได้ฝังไว้ใต้ต้นเลียบห่างจากที่เกิดไม่มากนักปัจจุบันเป็นที่ตั้งของสำนักสงฆ์ต้นเลียบสถานที่ต้นตำนานของพระอริยสงฆ์องค์สำคัญแห่งสยามในนามหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ตามตำนานเล่าว่านายหูและนางจันนั้นมีฐานะยากจนเป็นหนี้เศรษฐีปานจึงมาอาศัยอยู่ในบริเวณที่ดินของเศรษฐีปานเพื่อทำงานใช้หนี้ เมื่อนางจันคลอดเด็กชายปูได้เพียงเจ็ดวันเศรษฐีปานก็ทวงหนี้แม้นางจันจะขอผัดผ่อนเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงเสียก่อนแต่เศรษฐีปานก็ไม่ยอมนางจันจึงต้องยอมฝ่าแดดลมไปยังนาของเศรษฐีปานเพื่อเก็บข้าวใช้หนี้โดยอุ้มลูกชายที่เพิ่งคลอดใหม่ๆไปด้วย ไปถึงก็ปูผ้าอ้อมลงบนคันนา วางลูกนอนลงแล้วใช้ผ้าอีกผืนผูกเป็นเปลกับต้นมะเม่าจากนั้นก็อุ้มลูกชายวางในเปลแล้วจึงไปเก็บข้าว กว่าจะขึ้นจากนามาให้นมลูกได้ก็บ่ายคล้อยขณะที่เดินเข้าไปหาลูกน้อยในเปลหัวใจนางจันก็เหมือนจะหยุดเต้น เพราะเห็นงูจงอางใหญ่ขดพันรัดอยู่รอบเปลนางจันร้องสุดเสียงเรียกคนช่วยแต่ก็ไม่มีใครกล้าทำอะไร เมื่อหมดหนทางจึงบนบานให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองลูกชายและไล่งูออกไปอย่าทำร้ายลูก ชั่วครู่พญางูก็ค่อยคลายขนดแล้วเลื้อยลงจากเปลอันตรธานไป นางจันรีบวิ่งไปที่เปลและอุ้มลูกขึ้นสำรวจ พบว่าที่แก้มและคอมีฟองน้ำลายของงูอยู่ก็ตกใจเพราะคิดว่าลูกถูกงูกัดเสียแล้ว ครั้นเอามือปาดฟองน้ำลายออกจากคอลูกแล้วก็ไม่เห็นรอยเขี้ยวงูจึงค่อยคลายใจแต่ก็ต้องประหลาดใจเหลือล้นเมื่อพบว่า ในฟองน้ำลายงูนั้นปรากฏลูกแก้วลูกหนึ่งเปล่งรัศมีสุกปลั่งเลื่อมพรายเป็นที่น่าอัศจรรย์ นางจันอุ้มลูกน้อยแนบอกเริ่มตระหนักในมงคลนิมิตที่คล้ายกับจะบอกเป็นในว่าลูกน้อยคนนี้ของตนจักมีชีวิตเบื้องหน้าที่มิใช่เป็นเช่นลูกชาวนาสามัญเป็นแน่แท้ จากนั้นก็เอาผ้ามาห่อลูกแก้วให้มิดชิดแล้วชวนนายหูพากันกลับกระท่อมน้อย เมื่อเศรษฐีปานรู้เรื่องนี้ก็เกิดละโมบอยากได้ลูกแก้วมาเป็นของตนเสนอยกที่นาและข้าวในนาเป็นของแลกเปลี่ยน แต่หลังจากเศรษฐีปานได้ลูกแก้วไปครอบครองไม่นานก็เกิดความวิบัตินานาประการทั้งแก่ตนเองและบุคคลในบ้าน เศรษฐีปานจึงจำใจคืนลูกแก้วให้เจ้าของไป ตรงข้ามกับครอบครัวของนายหูและนางจันซึ่งมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จุดที่เกิดเรื่องราวดังกล่าวนั้นปัจจุบันคือที่พักสงฆ์นาเปลอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาสถานที่ที่ท่านกำลังสัมผัสอยู่ขณะนี้ ภายในที่พักสงฆ์แห่งนี้มีศาลาประดิษฐานรูปปูนปั้นทวดหูและทวดจันทร์กำลังนั่งพนมมือไหว้พญางูจงอางขนาดใหญ่ที่พันล้อมรอบเปลของทารกปูเป็นการจำลองเรื่องราวดังกล่าวไว้เพื่อให้ผู้มีจิตศรัทธาได้สักการะบูชารำลึกถึงบุญญาธิการของหลวงปู่ทวด และถือเป็นการย้อนรอยชีวประวัติของท่านอย่างใกล้ชิด ห่างจากที่พักสงฆ์นาเปลไปประมาณสามร้อยเมตรก็จะถึงสถานที่ฝังรกของหลวงปู่ทวดนายหูผู้บิดาของหลวงปู่ทวดได้นำรกของท่านมาฝังไว้ที่นี่ปัจจุบันเรารู้จักกันในนามสำนักสงฆ์ต้นเลียบมีต้นเลียบยักษ์ลำต้นวัดโดยรอบได้ประมาณยี่สิบเอ็ดเมตรที่ยืนตระหง่านแผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงาแก่ผู้มาเยือนมากกว่าสี่ร้อยปีแล้ว ช่างน่าตื่นตาและอัศจรรย์ใจเป็นอย่างยิ่งที่เหตุการณ์เมื่อสี่ร้อยกว่าปีจะหวนย้อนกลับมาในกระแสรำลึกของพวกเราทุกคนณที่นี้ จินตนาการถึงหลวงปู่ทวดผู้ที่ทุกคนเคารพสักการะ นึกถึงท่านนับแต่วันถือกำเนิดจนตราบปัจจุบัน กระแสธรรมยังคงรินไหล กระแสใจยังเปี่ยมศรัทธาขอสาธุการแด่อริยสงฆ์แห่งแดนใต้หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด วัดพระโคะตั้งอยู่ที่หมู่ที่หก ตำบลชุมพล อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา วัดแห่งนี้เป็นวัดเก่าแก่โบราณมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง เคยถูกโจรสลัดมาลายูยกทัพเรือมาปล้นสองครั้ง เผาทำลายศาสนสถานไปจำนวนมาก ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งสำคัญ โดยพระราชมุนีสามีรามคุณูปมาจารย์ หรือหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ท่านได้ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดในลำดับที่สี่ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก ปัจจุบันวัดแห่งนี้เป็นสถานที่เก็บรักษาลูกแก้วศักดิ์สิทธิ์และไม้เท้ากายสิทธิ์ของหลวงปู่ทวดไว้ หลังจากที่พระราชมุนีสามีรามคุณูปมาจารย์ หรือสมเด็จเจ้าพระโคะได้ครองสมณเพศจำพรรษาอยู่ณวัดพระโคะ เป็นที่พึ่งของประชาราษฎร์ให้มีความร่มเย็นเป็นสุข ช่วยเหลือบำบัดความทุกข์เรื่องการป่วยไข้ ด้วยท่านมีวิชาด้านการปรุงยารักษาโรค สามารถรักษาอาการได้ทุกโรค ทั้งด้วยสรรพคุณของยา และการรักษาโดยใช้พลังแห่งพุทธคุณ ส่งผลให้ชาวบ้านในละแวก ต่างผาสุกด้วยพลังศรัทธาที่มีต่อพระราชมุนีสามีรามคุณูปมาจารย์ หรือสมเด็จเจ้าพระโคะจวบจนเวลาต่อมา ตามตำนานเล่าว่าได้มีสามเณรน้อยรูปหนึ่ง สามเณรรูปนี้ได้บวชมาแต่อายุน้อยๆ และปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด มีความขยันหมั่นเพียรก่อแต่การกุศลในพระพุทธศาสนา ได้ตั้งจิตอธิษฐานจะขอพบพระศรีอริยะอย่างแรงกล้า จนอยู่มาคืนหนึ่ง ได้เกิดนิมิตมีคนแก่ถือดอกไม้ เดินเข้ามาหา แล้วประเคนดอกไม้ส่งให้ พร้อมกับบอกว่า นี่เป็นดอกไม้ทิพย์ไม่รู้จักร่วงโรย หากต้องการพบพระศรีอริยะโพธิสัตว์นั้น ให้ถือดอกไม้ทิพย์นี้ออกค้นหา หากผู้ใดรู้จักกำเนิดของดอกไม้ ผู้นั้นแหละเป็นพระศรีอริยะที่จุติมา แล้วคนแก่นั้นก็อันตรธานหายไปทันที สามเณรได้ยินเช่นนี้ก็เกิดความปิติเป็นอย่างยิ่ง จึงได้กราบลาสมภารเจ้าอาวาส ถือดอกไม้ทิพย์เดินออกจากวัด เพื่อตามหาพระศรีอริยะโพธิสัตว์ให้พบ ถึงแม้จะพบกับความลำบากตรากตรำ แต่สามเณรก็ยังคงมุ่งมั่นออกตามหา จนกระทั่งเดินทางมาถึงยังเขตวัดพัทธสิงห์บรรพตพระโคะ จึงได้เข้าพบท่านเจ้าอาวาสเพื่อกราบนมัสการ ทันทีที่สมเด็จเจ้าพระโคะได้ประสบดอกไม้ในมือสามเณรที่ถืออยู่จึงได้ถามสามเณรว่า นั่นดอกไม้ทิพย์เป็นดอกไม้เมืองสวรรค์ผู้ใดให้เจ้ามา สามเณรจึงรู้แจ้งแก่ใจตามนิมิตจึงคลานเข้าไปก้มลงกราบที่ฝ่าเท้าของสมเด็จเจ้าพระโคะแล้วประเคนดอกไม้ทิพย์นั้นทันที เมื่อสมเด็จเจ้าพระโคะรับประเคนดอกไม้ทิพย์จากสามเณรน้อยท่านได้สงบอารมณ์อยู่ชั่วครู่ และลุกขึ้นเดินตรงเข้าไปในกุฏิ ปิดประตูลงกลอนเงียบหายไปในคืนนั้นโดยไม่ได้ทิ้งร่องรอยใดไว้เลย นับแต่นั้นชาวบ้านต่างโจษจันกันว่าท่านได้สำเร็จสู่สวรรค์ไปเสียแล้ว แต่หลังจากนั้นก็ได้ปรากฏเรื่องราวของพระภิกษุชรารูปหนึ่งปรากฏตัวขึ้นที่เมืองไซบุรี พระภิกษุรูปนี้เป็นปราชญ์ทางธรรมและเชี่ยวชาญทางอิทธิปาฏิหาริย์เป็นเยี่ยมชาวเมืองไซบุรีมีความเคารพเลื่อมใสมากรวมถึงพระยาแก้มดำเจ้าเมืองไซบุรี ต่อมาท่านจึงได้เป็นสมภารเจ้าวัดแห่งหนึ่งชาวบ้านพากันขนานนามเรียกท่านว่าท่านลังกาองค์ดำซึ่งสันนิษฐานว่าพระภิกษุรูปนี้คือพระราชมุนีสามีรามคุณูปมาจารย์หรือสมเด็จเจ้าพระโคะนั่นเอง